พอไปถึงวันจริงๆที่แบบก่อนสอบแล้วเล่นให้ครูฟังอะไรเงี้ยครูก็บอกว่าคิดถูกไหมที่เข้าสายดนตรีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบ จึกแล้วก็แบบเหมือนแบบนางเอกแบบในละครอะเปิดดามแล้วร้องไห้
เออ
<laughs> ใช่ เย้
สวัสดีค่ะ เย้สวัสดีค่ะแนะนำตัวก่อนเลยไหมใครเป็นใครบ้างอ่ะหนูเริ่มก่อน
นี่ สวัสดีค่ะ Milk CGM เฟเดค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ Fortune CGM สี่สิบแปด ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับดนตรีแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างน้องมิ้วเนี่ยก็เพิ่งสอบเข้ามาแล้วก็ติดเอกดนตรีด้วย
ใช่
อ่าส่วนพี่ฟอก็เคยเรียนสายดนตรีมาก็เลยอาจจะมาคุยกันเรื่องดนตรีนิดนึงอะไรอย่างนี้นี่ดูข้างหลัง background
นี่
ดนตรีสุดๆก็อันนี้ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกจากคำถามที่เราคิดว่าทุกคนอาจจะอยากรู้หรือว่าใครอยากจะมีแนวทางที่อยากจะไปศึกษาต่อในเอกดนตรีคล้ายๆเราอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่แบบว่าความคิดเห็นของเราสองคนถูกไหมมิว
มาเป็นห้อง ใช่ <laughs> ใช่ ใช่
ใช่ใช่ก็คำตอบก็เป็นอ่ะให้ทุกคนคิดพิจารณาดีๆ <laughs> มันเป็นแบบความคิดเห็นส่วนบุคคลอะไรอย่างนี้ในเรื่องของการเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ก็พร้อมแล้วไปดูคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ก็อยากจะดูว่าพวกเราเริ่มเล่นดนตรีได้ยังไงแล้วก็อะไรเป็นจุดแบบว่าสนใจทำให้เราอยากเล่น
อ่ะถ้าสำหรับตัวหนูล่ะเริ่มเล่นดนตรีได้ยังไงเลย
ก็ของหนูคือตอนแรกหนูแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับดนตรีเลยแล้วก็เหมือนว่าหนูน่าจะเป็นเห็นคุณครูเล่นหรือว่าใครเล่นสักคนแล้วก็ทำให้หนูอะอยากเล่น
อืม อ๋อก็คือเริ่มมาจากเราเห็นจากคนอื่นมาก่อนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอยากลองเล่นถูกไหมอ่าแล้วเครื่องเครื่องดนตรีชนิดแรกที่หนูเล่นล่ะคืออะไร
ใช่ กีตาร์ค่ะอุ้ย
อ่า ก็คือเราเพ่งเล็งไปเลยว่าเราอยากเล่นกีตาร์อะไรอย่างนี้ถูกไหม
<laughs> ใช่หนูรู้สึกว่าแบบมันมันเท่นะแล้วก็แบบมีต้องหกสายอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนแรกที่คิด
อ๋อ แล้วอย่างแบบว่าเราเริ่มเรียนนานไหมเออแบบเราได้เริ่มเริ่มเรียนกีตาร์ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะตั้งแต่ประถมน่าจะประมาณปห้าเทอมสองหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้น
ส่วนตัวของพี่ฟอนเนี่ยพี่ฟอนเริ่มเล่นมาจากตอนแรกพี่ฟอนไม่ได้อยากเล่นเปียโนใช่คือพี่ฟอนอยากเล่นไวโอลินมาก่อน
อ่า โอ้
เออคือพี่ฟอนแบบว่าอยากเล่นไวโอลินมากเหมือนเคยแบบไปเจออะไรนะวงออเคสตรา
เฮ้ย
something แล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เท่มากเลยอีแอดอีแอดเนี่ยแบบโอ้โหเราต้องแบบใส่ชุดสวยๆแล้วก็เล่นอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าพอเราไปสมัครเรียนใช่ไหมคุณครูเขาก็แนะนำว่าโอเคเราควรจะไปต้องเล่นเปียโนควบคู่ไปด้วยอ่าเพราะว่าเหมือนแบบเปียโนมันก็คือพื้นฐาน
เฮ้ย อืม
basic สำหรับการเล่นดนตรีถูกไหมอ่ะเราก็เลยเล่นควบไปด้วยแต่พอทีนี้เสร็จเหมือนเราค่อนข้างที่จะ
ใช่
เอ่อเจอประสบการณ์กับคุณครูที่เขาเขาดุมากเลย <laughs> คือพี่ปอแบบกลัวใช่คือก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเลยแฮะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยใช่ทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่อยากไปเรียนเลยด้วยซ้ำเพราะเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แล้วก็เลยเป็นว่าโอเคเราเรียนแต่เปียโนอย่างเดียวอ่าก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้เริ่มเล่นดนตรีก็เริ่มเล่นด้นตรีตั้งแต่สมัยตั้งแต่พี่อยู่ปสามอ่ะ
โอ้โห อืม อืม โอ โห
ใช่ตั้งแต่พี่อยู่ปสามจนพี่แบ้บที่เรียนมาตลอดเลยนะจนถึงประมาณพี่อยู่ปีหนึ่ง
โอ โอ
แบบแบบที่ไม่ค่อยขาดอะแบบที่ไปเรียน
้ หลายปีเลยอ่ะ
ใช่น่าจะประมาณสิบปีใช่พวกพวกพี่ก็ไปสอบแบบพวกเกรดอะไรอย่างงี้มาเรียนแบบสอบเกรดอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันก็จะมีเครื่องดนตรีอื่นๆเช่นเอ่อกีตาร์ที่พี่พอแบบฝึกเองเพราะว่าอยากเล่นอะไรอย่างงี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากเล่นเนาะเราก็จะแบบ
เยอะมาก อ่า โห
เหยียบขึ้นมาซ้อมอยากนู่นอยากนี้แต่ว่าตอนนั้นนะแม่ไม่ให้เล่นแม่ไม่ให้เรียนกีตาร์
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
ใช่แม่บอกว่าให้ฝึกเองเพราะว่าช่วงตอนที่แม่กับป๊าแบบอยากเล่นดนตรีอะแม่เขาก็ฝึกเองพี่ก็เลยโอเคพี่ไม่เรียนก็ได้พี่เรียนแต่กีตาร์ก็ได้อะไรเงี้ยโอเคก็นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้เล่นดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อ่า
ก็แบบว่าหลังจากที่เราเราคุยเรื่องจุดเริ่มต้นใช่ไหมหนูก็อยากรู้ว่าแรงบันดาลใจของเรามาจากอะไรในการเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืมแรงบันดาลใจในการเล่นดนตรีใช่ไหมพี่รู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาพี่มีแต่เรื่องดนตรี <laughs> ล้อมรอบตัวเองไปหมดเลยอะไรเงี้ยเหมือน
อ่า
เออเป็นคนชอบฟังเพลงได้ไปดูคอนเสิร์ตเห็นคนเล่นบนเวทีแล้วก็รู้สึกว่าแล้วก็อยากเล่นบ้างนี่คือแบบแรงบันดาลใจเลยนะคือแบบเรารู้สึกว่าเราอยากขึ้นไปเล่นบนเวทีสักครั้งหนึ่งไปเป็นเพลงของเราเองอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไอ้แล้วอย่างหนูล่ะแรงบันดาลใจ
ใช่ ใช่ ก็ของหนูแบบแรงบันดาลใจแรกคือเหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้ก็คือเห็นคุณครูแต่ว่าแบบแรงบันดาลใจจริงๆเกิดมาจากพี่คนนึงเขามาแนะนำวงศิลปินของเกาหลีให้ฟังอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนว่าหนูอ่ะก็ชอบคนนั้นแล้วเขาก็เล่นกีตาร์ใช่แล้วหนูก็เลยแบบว่าเอ้ยแบบมันมันเท่อะแล้วถ้าเราแบบเล่นบ้างอ่ะมันจะแบบเป็นยังไงอยากเห็นตัวเองเล่นแล้วก็แบบว่าเก่งแบบเขาบ้างแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบ
อื ม อืม
เฮ้ยมันต้องเท่มากๆแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวหนูก็เปียกมากเลยนะ
<laughs>
<laughs> ตัวหนูก็เปียกมาก
เราเป็นนักดนตรีตัวเล็กที่เท่ที่สุดไงนี่
ใช่แล้วเขา อุ๊ย คือตอนแรกอะหนูเกือบจะท้อแล้วเพราะว่ากีตาร์มันแบบว่าเล่นแบบใช้นิ้วแล้วมันเจ็บมากๆ
<laughs> อ
ใช่แล้วหนูก็เป็นคนืที่แบบไม่ไม่ค่อยมีสมาธิเจาะจงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าหนูติดเกมแบบจนไม่ซ้อมเลยแล้วก็พอไปถึงวันจริงๆที่แบบก่อนสอบแล้วเล่นให้ครูฟังอะไรเงี้ยครูก็บอกว่าคิดถูกไหมที่เข้าสายดนตรีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบ
ม
จึกแล้วก็แบบเหมือนแบบ
เออ
นางเอกแบบในละครอะเปิดดาบแล้วร้องไห้ ใช่หนูทำอย่างนั้นจริงๆแล้วหนูก็เปิดเพลงแล้วหนูก็ร้องเพลงไปด้วยแล้วแบบเพื่อนก็แบบเออวันนี้จะได้อาบไหมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบออกมาแล้วหนูก็แบบกลับมาซ้อมเหมือนเดิม <laughs> ใช่แล้วหนูก็แบบ
เออ เราก็ต้องได้ซีนิดนึงแหละเนาะ
ใช่แล้วก็แบบเอ้ยเราเราร้องไห้ทำไมทำไมเราไม่ออกมาซ้อมตั้งแต่แรกใช่แล้ววันนั้นก็แบบเออสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดีใจมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบว่าคุณครูแบบปรบมือให้ตอนแบบว่าสอบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบอืมรอดแล้ว
เก่งมากเก่งมากนั่นแหละทุกคนน่าจะต้องเคยแบบมีช่วงเวลาที่โหดร้าย
ใช่
<laughs> กับเรื่องเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราทุกคนเราก็ต้องผ่านมาได้จนถึงวันนี้กันทุกคน
อืม
เก่งมาก <laughs> ไปคำถามต่อไปเลยดีกว่ามิวคำถามต่อไปเลยดีกว่า
โอเค ก็คำถามนี้หนูรู้สึกว่าน่าสนใจมากก็คือ
หืม
ทำไมเราถึงเลือกเอกดนตรีทำไมเราถึงไม่เลือกเอกสามัญอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอะสามารถเลือกได้ใช่ไหม
เอาเอาหนูก่อนทำไมเพราะว่าหนูเรียนมาตั้งแต่มต้นด้วยปะใช่ไหม
คือ อ่าใช่ค่ะคือเหมือนหนูอะเริ่มเรียนมาตั้งแต่มต้นใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าเรียนมาตอนแบบประถมประมาณปีนิดๆพอเรียนวิชาการแล้วหนูรู้สึกว่าอืมวิชาการมันยังไม่ใช่สำหรับตัวเราอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ยังไม่ได้เก่งวิชาการเลยไม่เก่งเลยแล้วพอหนูเจอแบบว่าดนตรีปุ๊บมันก็แบบชีวิตหนูมากใช่ทำให้แบบมีจุดมุ่งหมายที่หนูบอกแล้วก็แบบหนูรู้สึกว่าแบบทางเนี้ยแหละมันใช่ถึงแม้จะแบบเราอาจจะยังเล่นไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบชอบเราก็สามารถเล่นกับมันได้แล้วก็สามารถแบบว่าต่อยอดแล้วก็เพิ่มศักยภาพเราได้
อืม เอาจริงของพี่พอมันมันเกิดมาจากความบังเอิญด้วยคือเหมือนตอนที่ที่มสี่ใช่ไหมคือตอนโรงเรียนเก่าอ่ะมันก็ต้องสอบมสี่ใหม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย อ่า
พี่พอก็เริ่มรู้สึกว่าเคยคิดว่าเออเหมือนแบบเราก็อยากเล่นอยู่ในสายดนตรีด้วยเราอยากทำอาชีพในอนาคตเป็นเกี่ยวกับดนตรีหรือวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยพี่พอก็เลยโอเคไปลองสอบอยู่โรงเรียนเรียนหนึ่งที่มันมีสายดนตรีพอทีนี้พี่พอไปสอบพี่พอก็ไม่แน่ใจว่าพี่พอจะติดไหมแต่เรารู้สึกว่า พอพอพอเหมือนผลสอบออกมาใช่ไหมว่าติดแล้วพี่พอต้องเลือกระหว่างโรงเรียนเก่ากับโรงเรียนใหม่แล้วมันมีตอนหนึ่งที่พี่ที่พี่ก็แค่คิดว่าเออพี่เรียนอีกโรงเรียนหนึ่งดีกว่าเพราะว่าที่โรงเรียนนั้นเขาให้ขึ้นลิฟต์
จริงเหรอ
โรงเรียนเก่า แล้วมันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยโรงเรียนเก่าพี่ไม่ให้ขึ้นลิฟต์อ่ะเออโรงเรียนนี้ให้ขึ้นลิฟต์มาเรียนโรงเรียนนี้ดีกว่า
เฮ้ยมันอาจจะแบบเออเหนื่อยอะไรอย่างงี้
เออมันก็เลยแบบก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราได้ไปเรียนตรงนู้นแต่ว่าจริงๆที่เราเออที่
ผมลิขิตเพราะขี้เกียจขึ้นลิฟต์
แต่จริงๆที่เราเลือกไปสอบเออเพราะว่าเราก็อยากทำตรงสายนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอเราเข้าไปเราก็เฮ้ยเราได้เจออะไรใหม่ๆมากเลยนะอะไรใหม่ๆที่เราเราอาจจะไม่ได้เจอในสายสามัญเดิมๆเออเหมือนตอนนั้นที่เออในโรงเรียนที่มันมีหลายคณะหลายเอกมากเลยซึ่งมันก็จะมีทั้งเอกนาฏศิลป์เอกทำอาหารมีแบบเยอะมากเลยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ได้เจอ
อ่าใช่ใช่
communication ใหม่ๆได้ลองทำนู่น้ได้ลองทำนี่เหมือนพี่ได้ลองแบบเต้น
โอ
cover ครั้งแรกจริงจังก็เพราะแบบเพื่อนโรงเรีย่นนี้ใช่เหมือนตอนนั้นแบบพี่อยู่เอกดนตรีก็จริงแต่พี่ก็ได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยได้เจอแบบเพื่อนๆที่อื่นด้วยได้ลองเล่นดนตรีที่แบบเป็น
อ่าใช
band จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ สนุกมากเป็นสายแบบกิจกรรม activity ไปเลยอะไรอย่างนี้อย่างเราอ่ะเราอาจจะชอ่บดนตรีคนอื่นเขาอาจจะชอบแบบภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยซึ่งเรามองว่ามันมันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะเออเราไม่ได้แบบไปจัดคนอื่นว่าคนนี้คนนี้เรียนอันนี้เพราะว่าเรียนไม่เก่งคนนี้ทำอันนี้เพราะว่าทำอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่มันคือมันคือแค่ความชอบของส่วนบุคคลอะไรเงี้ยแล้วเราเชื่อว่าถ้าเราหาแบบความชอบเจอเราไปให้สุดทางอะคนนั้นมันก็คือเก่งของเขาแล้วอะเออถูกไหม่อ่าเข้าสู่คำถามถัดไปก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเมื่อกี้ก็คือเหมือนถ้าเราเลือกสายดนตรีถูกไหมแล้วเราอยากจะถามว่าตอนที่พ่อแม่เนี่ยเขารู้ว่าเราอยากเรียนหรืออะไรเงี้ยเขาเขา
โอ้ ใช อ่า ใช่ อ่า ใช่ ใช อ่า อ่า
support หรือว่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยหรือถ้า
อื ม
บางคนรู้สึกว่าอยากเรียนแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่อนุญาตอ่าเราเราควรจะมีวิธีแบบรับมือกับตรงนี้ยังไงอะไรอย่างนี้
อืม ถ้าของหนูนะคะก็เป็นแบบว่าเหมือนตอนแรกป้าก็แบบคิดว่าหนูอะไม่จริงจังเพราะว่าหนูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบท้อก่อนทำอะไรแล้วมันยังไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยป้าก็เลยแบบว่าให้เรียนแบบว่าเป็นแบบเพื่อที่ให้ได้เออให้เรามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋ออืม อืม
แล้วก็เหมือนพอเล่นแล้วคุณครูที่เขาสอนหนูเขาก็มาบอกว่าเออเนี่ยน้องอ่ะจริงจังมากเลยนะแล้วก็น้องอ่ะแบบพัฒนาไปไวเพราะว่าเขาจริงจังอะไรเงี้ยป้าก็เลยแบบว่าจริงจังจริงๆหรอเขาก็ยังกลับมาถามหนูหนูก็เลยบอกว่าเออหนูคิดดีแล้วว่าหนูอ่ะจะทำอันนี้ให้สุดไปเลยแล้วป้าก็เลยแบบว่าโอเคงั้นถ้าเราคิดว่าเราแบบอยากจะไปทางนี้ป้ากับแม่ก็พร้อม support ก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะทำเต็มที่ไหมแล้วก็เขาอาจจะคอยแบบว่า support เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมก็คืออันนี้คือป้าแม่เข้าใจใช่ไหม
ใช่
อย่างพี่ฟอเนี่ยอย่างคุณคุณแม่เขาค่อนข้างที่จะอยากให้พี่ฟออยู่ในสายดนตรีเหมือนโตขึ้นเขาก็อยากให้พี่ฟอแบบเป็นคุณครูสอนดนตรีหรือว่ามีโรงเรียนสอนดนตรีเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งตอนนั้นพี่ฟอก็เห็นด้วยเออพี่ฟอก็อยากมีนะพี่ฟอก็อยากทำอะไรเงี้ยเขาก็เลยค่อนข้างที่จะ
อ่า
support ค่ะจริงๆไม่ว่าเป็นทุกเรื่องแหละเอาเอาจริงแบบว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้แต่ว่าสิ่งที่เราอยากทำอย่างอื่นทำอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้แบบเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ให้เราเป็นคนดีอ่าเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นความคิดที่โอเคเหมือนกันนะความคิดที่ดีที่เราก็รู้สึกว่าพ่อแม่เขาเข้าใจพ่อแม่ก็คอย support ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งพ่อแม่ไม่
อ่า
support แล้วก็เออ เอาจริงถ้า
ใช่ใช่
เราเราเราก็พี่ก็คงคิดคล้ายๆหนูแหละว่าเราก็คงแบบพูฟให้เขาเห็นว่า
ใช่ใช่ใช่
เราเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยใช่อ่ะพูดพูดถึงเรื่องไอ้นี่ละอยากถามแบบว่าเราเรามีการแบบว่าตั้ง
ใช่
goal ไหมแบบว่าเป้าหมายในปีนี้แบบเกี่ยวกับเรื่องของการแบบเออดนตรีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหนูอยากทำอะไรบ้างอย่างของพี่ฟอพี่ฟอพูดแล้วพี่ฟออยากทำเพลงให้ได้ภายในปีนี้แต่ถึงไม่ได้ทำปีนี้ก็ไม่เป็นไร
อ่า อ่า ใช่ก็ ก็ ของหนูก็มีเป้าหมายเยอะพอสมควรเกี่ยวกับดนตรีอย่างแรกก็คือเข้าม สี่ แต่ว่าก็สำเร็จแล้วก็เลยแบบบรรลุไปแล้วอันนึ
เย้
งใช่ แล้วก็อันที่สองคือหนูรู้สึกว่าหนูอยากทำวงมากๆแล้วก็เป็นวงที่
โอ
เรา
้
แต่งเพลงขึ้นมาเองแล้วก็เล่นเองเป็นของเราเองอาจจะแบบไม่ต้องแบบจัดคอนเสิร์ตจัดเวทีก็ได้อาจจะเป็นแบบอัดคลิปแล้วก็ให้ทุกคนเห็นแบบว่าความสามารถของพวกเราอะไรเงี้ยใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่านักดนตรีหลายคนก็อาจจะคิดอะไรเงี้ยคือการแต่งเพลงของหนูจะเป็นคนที่แบบคือแต่งเพลงนี้เสร็จปุ๊บแล้วอยู่ดีๆมันก็คิดอีกเพลงหนึ่งออกแล้วมันก็ไปแต่งอีกเพลงหนึ่งเพลงนี้ก็ไม่เสร็จไปแต่งเพลงใหม่แล้วก็เฮ้ยไม่เอาเพลงเก่าแล้วก็กลับไปแต่งเอ้ยไม่เอาเพลงใหม่กลับไปแต่งเพลงเก่าแล้วมันก็เลยแบบ
มีตังค์ด้วย อืม เป็นคนโลเลเหมือนพี่เลย
ยังไม่เสร็จสักที
เป็นคนแบบอุ้ยเพลงไม่ดีแล้วอ่ะไม่เอาแต่งเพลงใหม่มาแต่งเพลงใหม่แต่งไม่ได้กลับมาแต่งเพลงเดิม
ใช่ <laughs> ใช่แบบมันแบบมันผุดขึ้นมาเองจริง
อย่างเรานี่เคยแบบว่าไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันใช่ไหมเออแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่เออพี่รู้สึกว่าเรามีแบบมองในมุมเดียวกันว่าเราอยากที่จะไปแบบ
ๆอ่าอุ๊ย ใช่ใช่ใช่
ไปอยู่ตรงนั้นด้วยกันอะไรเงี้ยพี่ก็เลยมันมันเป็นความรู้สึกดีที่ดีมากเลยเนาะที่แบบว่า
ใช่
เฮ้ยเพลงนี้เพลงอะไรแบบว่าอุ้ยชอบมากเลยอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปเล่นด้วยกันอย่างนั้นพี่ก็รู้สึกว่าเออถ้ามีคอนเสิร์ตอะไรอีกอ่ะพี่ก็อยากแบบว่าไปกับหนูอีกใช่คือถ้าแบบว่าเราได้ไปด้วยกันมันก็น่าจะสนุก
ใช่ใช่ อ่า ใช
โอเคก็ประมาณนี้เนาะของพวกเราก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีเพลงของพวกเราออกมาก็สามารถไปฟังเพลงของพวกเรา
่ ครับผม <laughs>
ซี จี เอ็ม
ใช่ ซี จี เอ็มโฟร์ตี้เอท
ก่อนก็ได้นะคะเพลงเอ่อซิงเกิลที่สองของพวกเราเพลง Melon Juice นะคะ
มีน้ำจิ้ม
แล้วก็มีอีกสองเพลงด้วยค่ะ เพลงอะไรนิ้ว
อ่าหนึ่งศูนย์หกค่ะแล้วก็หนึ่งศูนย์หกของซิงแรกแล้วก็เพลง
เพลงแรก
รองของหนึ่งศูนย์หกด้วยก็โอในกายวาเลนตินก็ฝากด้วยครับผม
ใช่ค่ะ อย่างซิงเกิลที่สองก็ยังมีอีกสองเพลงนะคะ ก็มีโอโตนะเอ็นโนมิจินะคะ เส้นทางของผู้ใหญ่ แล้วก็ดาเลกาโนทาเมนี่นะคะ เพื่อใครสักคนก็สามารถไปฟังได้นะคะ
ผม
ก็มีในทั้ง YouTube ของพวกเรา CGM48 นะคะ แล้วก็มีของในแอปสตรีมมิ่งด้วย ก็สามารถไปกดฟังกันได้นะคะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นความคิดเห็นดีๆจากพวกเราสองคนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนดนตรีเลือกเรียนสายดนตรีนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษมาด้วยนะคะ เย้ ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วก็จะมาพูดเรื่องนี้กันอีกบ่อยๆ
เย้
ก็รอติดตามได้นะคะ ตอนนี้ก็พี่ว่าน่าจะเหมาะสมแก่เวลาแล้วก็เรามาลาทุ่กคนกันเลยดีกว่านะคะขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ใช บ๊ายบายขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ค่ะ